ท่านศาสตราจารย์กนกวงศ์ตระหง่านครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมกนกวงษ์ตระหง่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขออนุญาตที่จะอภิปรายรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศตามมาตรา 270 ของรัฐธรรมนูญ ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2563 ท่านประธานที่เคารพครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุ ซึ่งในการอภิปรายเมื่อคราวที่แล้วของผมท่านก็ได้กรุณานั่งฟัง และผมสังเกตเห็นท่านก็จดประเด็นการอภิปรายของผมชัดเจนหวังว่าท่านจะทำในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นจากการอภิปรายวันนั้นเนี่ยก็คือ เกิดการปรับปรุง แผนปฏิรูปประเทศจริง นะครับรายงานอันนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมจริง นะครับเนื้อหาสาระดีขึ้นกว่าเดิมจริงครับท่านประธานก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าการอภิปรายของพวกเราที่สภาก็เป็นประโยชน์นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญผมอยากจะขออนุญาตเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังท่านรองวิษณุที่กำกับเรื่องนี้โดยตรงว่า งานปฏิรูปนั้นยากมากครับ และผมอยากเห็นสภาแห่งนี้ ให้ความเห็นเชิงลึก ลงไปถึงการปฏิรูปอย่างไรให้สำเร็จ เพื่อที่จะ ได้ช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไร ไม่ใช่เป็นแต่เพียงการสะท้อนว่ามันมีปัญหา แล้วก็แก้ไขไม่ได้ ในประเด็นแรกครับท่านประธาน วันนี้เนี่ยมันเกิดการสับสนระหว่างงานประจำ <coughs> กับงานปฏิรูปครับท่านประธานครับ กระทรวงที่รับไปนั้นเนี่ย เขาแยกไม่ออก นะครับว่าสองอันนี้มันต่างกันอย่างไร และก็บ่อยครั้งครับ งานปฏิรูปซึ่งเป็นงานยุทธศาสตร์ของชาติก็ไปปฏิบัติเหมือนกับงานประจำแล้วก็ในบางกรณีงานประจำก็เอามาเร่ง ดำเนินการเหมือนงานปฏิรูปครับ ตรงนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับอันนั้นเป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะขออนุญาตชี้ประเด็นก่อน ประเด็นที่สองที่ตามมาเกี่ยวข้องกันโดยตรงก็คืองบประมาณครับท่านประธาน ในส่วนนี้ก็คือว่า งบประมาณที่เกี่ยวกับงานประจำ กับงบประมาณที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเนี่ย มันไม่ได้แยกออกจากกันนะครับ สำนักงบประมาณตอนทำงบประมาณเสนอ งบประมาณรายจ่ายประจำปีมันก็ปนกันอยู่ในนั้นหมดแล้วครับ พอถึงการปฏิบัติมันก็เลยกลายเป็นงบปกติไปหมด นะครับซึ่งจึงทำให้ งานปฏิรูปซึ่งสำคัญมากเพราะงานปฏิรูปคือการที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศของเราให้ดีขึ้น มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรองนายกวิษณุนะครับว่า งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 นั้นเนี่ยควรจะต้องแยก ออกให้ชัดว่างบประมาณนี้เพื่อการปฏิรูปประเทศ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้รู้ว่าเราจะใช้อย่างไร เมื่อเช้านี้ผมก็ได้อภิปราย กับรายงานของสตง.ผมก็ได้เรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินว่า งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับงานสำคัญสำคัญหรืองานนโยบายที่เราต้องการ Impact ของงานเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเน้นไปที่การตรวจสัมฤทธิผล หรือที่เรียกว่า performance audit ไม่ใช่ไปตรวจกิจกรรม ว่าใช้เงินถูกไหมเอกสารถูกต้องหรือไม่ สิ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนสำนักงบประมาณจะต้องรู้ว่างานนี้งบนี้เพื่อการปฏิรูปจะได้ไม่ต้องมา ตัดนู่นตัดนี่แล้วก็ให้เล็กๆน้อยๆสักแต่ว่าให้ไปจนกระทั่ง พอถึงการปฏิรูปจริงไม่มีนัยยะสำคัญเพราะงบประมาณตรงนั้นน้อยมาก ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมให้เห็นนะครับ วันนี้เรื่องการปฏิรูปประเทศใหญ่ที่สุดคือการแก้ไขปัญหาความยากจนของประเทศ นะครับ การแก้ไขปัญหาความยากจนนี้งบประมาณกระจายทั่วไปหมดนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเพียงตัวอย่างเดียว คือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิจัยและนวัตกรรม ในงบในกระทรวงอวนี้เนี่ยนะครับ ก็มีหน่วยงานภายในที่เรียกว่าสกสว นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็จัดงบประมาณให้เพื่ออุดหนุนการวิจัยเนี่ยประมาณ 8,000 ล้านบาท ก็เป็นงบประมาณพอสมควรครับท่านประธาน แต่ภายใต้สกสวนั้นเนี่ยมันมีหน่วยงานที่จะรับผิดชอบทางด้านการวิจัย เพื่อการพัฒนาพื้นที่จริงแก้ไขความยากจนจริงในพื้นที่ ที่เรียกว่าบพท.ได้งบประมาณเพียง800 ล้านครับท่านประธานครับ 10% เท่านั้นเองครับท่านประธาน นั่นหมายความว่า เงินวิจัยเพื่อการแก้ไขปัญหาประเทศที่เป็นยุทธศาสตร์ประเทศคือความยากจน เราได้เพียง 10% ของงบการวิจัยครับท่านประธานครับ ความจริงผมคาดหวังว่าจะเป็นสัก 50% หรือ 60% อย่างน้อยนะครับท่านประธานแต่นี่ความเป็นจริงคือได้ 10% ครับ ผมขออนุญาตฟ้องท่านประธานไปยังท่านรองวิษณุนะครับได้800 ล้านครับท่านประธานครับ ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่มากทั้งที่งานของพปท.ทำได้ดีเหลือเกินเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่า ระบบบริหารราชการของประเทศเนี่ย ที่เรามีอยู่เรารับมาจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้เอื้อต่อการบริหารแผนปฏิรูปประเทศนะครับท่านประธานครับ ผมว่าตรงนี้เป็นโจทย์ใหญ่มากทางการบริหารที่ท่านรองวิษณุ จะต้องไปคิดนะครับว่าจะทำอย่างไร และผมได้ชี้ประเด็นไปแล้วว่ามันมีสองเรื่องใหญ่ คือเรื่องของการแบ่งงานว่าอันไหนเป็นงานประจำอันไหนเป็นงานปฏิรูปงบประมาณตรงไหนเป็นงบประจำตรงไหนเป็นงบปฏิรูปแยกกันให้ชัดวัดกันคนละสเกล ถ้าเป็นอย่างนี้ งานปฏิรูปจะมี Impact ครับท่านประธานครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็จะต้องกลับมาสู่ประเด็นที่3ที่สำคัญมาก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับคำถามก็คือว่าเวลาเราพูดถึงปฏิรูป และเราก็บ่นกันเยอะมาก ผมเรียนถามท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆว่า ปฏิรูปอะไรครับ ในเรื่องนี้จะปฏิรูปอะไรครับประเด็นของมันคืออะไรครับ ถ้าเราทำผิดประเด็นมันก็ไม่ได้แก้ปัญหานะครับ เราต้องทำให้มันถูกประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามใหญ่ครับท่านรองวิษณุในเรื่องการปฏิรูป เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเรื่องการศึกษานะครับการปฏิรูปเรื่องการศึกษาคำถามก็คือว่า ปฏิรูปการศึกษาที่พูดถึงเนี่ยปฏิรูปอะไรครับ และปฏิรูปที่ไหนครับ ถ้าเราตอบไม่ได้เราพูดกันเยอะมาก มันไม่เกิดการปฏิรูปหรอกครับเพราะเราปฏิรูปเรื่องผิดครับ แล้วก็เราปฏิรูปในที่ที่มันผิดด้วยครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตลงไปในรายละเอียดเลยนะครับตามรายงานที่พูดถึงตรงนี้เพื่อเราเห็นภาพจริงๆผมต้องขออนุญาตขอเวลาท่านประธานนะครับผมต้องเดินให้ครบลูปนะครับเพื่อที่ท่านรองวิษณุจะได้เห็นภาพว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆแต่ต้องทำให้ได้ครับ ในเรื่องของการศึกษาครับผมเอาเรื่องเดียวครับ สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาของสพฐนะครับ ได้รายงานอันนี้ว่าท่านจะพัฒนาครูครับ ฟังดูดีนะครับท่านรองครับ ลงไปดูสิครับหนึ่งทำอะไรครับจัดทำหลักสูตรเพื่อพัฒนาครู9หลักสูตรครับ ฟังดูดีนะครับ อันที่สองอบรมศึกษานิเทศ450คนฟังดูดีครับ อันที่สามพัฒนาหลักสูตรวิทยาการคำนวณสำหรับครู5หลักสูตรฟังดูดีครับ คำถามคือและอะไรเกิดขึ้นจริงแล้วครับ ทำครบหมดทุกประการ3เรื่องนี้อะไรเกิดขึ้นจริงครับ ผมขอถามว่า หลักสูตรพัฒนาครูเนี่ย ถ้าเราเอาครูมาอบรม ที่เราเรียกภาษาวิชาการว่า training คือการถ่ายทอดองค์ความรู้จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งเป็น training ครับ ครูมีความรู้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าครูจะเอาความรู้นั้นไปสอนได้จริงนะครับ ในชั้นเรียนมีปัญหาเยอะมากนะครับ ที่เป็นอุปสรรคให้ครูสอนตามที่ได้ฝึกมาไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเป็นผมทำผมจะไม่เรียกการฝึกอบรมผมจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นฝึกอบรมและ coaching ครับ training and coaching ครับ นี่คือประเด็นครับ ที่จะต้องชัดเจน นะครับ ศึกษานิเทศทำอะไรครับ เราบอกศึกษานิเทศให้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวิทยาการคำนวณหรือ coding พอศึกษานิเทศอบรมเสร็จกลับไปทำอะไรครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับท่านรองนายกครับ ตรวจโรงเรียนก็ตรวจแบบเดิมครับรอถึงอีก4เดือนก่อนงบประมาณหมดก็รอสำนักวิชาการเนี่ยนะครับส่งงบประมาณไปให้บอกให้ทำวิจัยเรื่องนี้4เดือนให้เสร็จครับ แล้วสน.ทุกคนทั้งประเทศก็เลิกทำงานที่อื่นหมดไปทำเขียนงานวิจัยแบบนี้แหละครับ ตกลงศึกษานิเทศของเรานี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ศึกษานิเทศที่ดีมีนะครับและเขาก็พยายามจะทำเรื่องเหล่านี้ และผมก็หวังว่างานปฏิรูปของเราจะช่วยศึกษานิเทศเหล่านี้ไม่ได้ช่วยนะครับท่านประธานครับ ต่อไปครับพัฒนาครูครับ เราให้ครูรู้สาระนะครับเกี่ยวกับ วิทยาการ การคำนวณ Computing Science ครูรู้สาระเอาผมยกประโยชน์การถ่ายทอดองค์ความรู้นี่ดี คำถามวิธีการสอนสอนยังไงครับ ครูมีความรู้ครับแต่สอนไม่เป็นครับท่านประธานครับ วันนี้ปัญหาประเด็นการศึกษาของประเทศ ที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องวิธีการสอนครับท่านประธานครับ แล้วทำอย่างไรครับ ไม่มีครับ ในแผนปฏิรูปนี้ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความสำเร็จของการปฏิรูปการศึกษาเกิดขึ้นที่ไหนครับ เกิดขึ้นที่ตัวนักเรียนครับท่านประธานครับ ไม่ใช่เกิดที่ครูไม่ได้เกิดที่ผอ.ไม่ได้เกิดที่สพฐ.นะครับเกิดที่ตัวนักเรียน ที่ไหนครับเกิดขึ้นในชั้นเรียนครับท่านประธานครับ แต่งานปฏิรูปที่รายงานมานี้ไม่มีตัวนักเรียนออกมาเลยไม่มีชั้นเรียนให้เราเห็นเลย เราผิดประเด็นหรือเปล่าครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ประเด็นการปฏิรูปในแต่ละเรื่องต้องชัดเจนและถูกต้องการจะทำให้ถูกต้องได้จะต้องเป็นผู้ที่อยู่กับความเป็นจริงในชั้นเรียนนั้น ที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะผมอยู่ในชั้นเรียนครับท่านประธานครับ วันว่างจากสภาผมลงไปชั้นเรียนครับผมไปอยู่กับคนยากคนจนครับผมจึงรู้ปัญหาของท่านเหล่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ท่านประธานครับขอประเด็นสุดท้ายขออนุญาตเกินเวลานิดหนึ่งครับเพื่อจะจบให้เห็นประเด็นชัดเจน จากตัวอย่างที่ผมชี้มานี้เนี่ย เวลาพูดถึงการปฏิรูปครับท่านรองนายกครับ เราเริ่มจากแผนงานนะครับ ของกระทรวง มีกรมหลายกรมที่เกี่ยวข้อง ระหว่างกระทรวงนะครับ อันนี้เราพูดกันระดับแผนงานนะครับใต้แผนงานเรามีโครงการครับ ใต้โครงการเรามีกิจกรรมครับ ใต้กิจกรรมเรามีผลลัพธ์ครับ ใต้ผลลัพธ์เรามีผลสำเร็จครับ ตกลงมันมี5ขั้นตอนนะครับท่านประธานครับ จึงจะทำให้ปฏิรูปสำเร็จกำกับทั้ง5ขั้น ให้เดินอย่างถูกต้อง ตามประเด็นที่บอกด้วยวิธีการที่ถูกต้องจึงจะปฏิรูปสำเร็จครับ และตรงนี้ ยากมากครับท่านประธานแต่ต้องทำครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับเมื่อประเด็นเป็นอย่างนี้ความยุ่งยากและสลับซับซ้อนเป็นเช่นนี้ ผมอยากขออนุญาตเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆว่า เราจะต้องปรับกันใหม่และปรับกันให้มากกว่านี้ ถ้าไม่อย่างนั้นผมขออนุญาตถามตัวอย่างว่า ผมอยากเห็นรายงาน ในครั้งต่อๆไปเช่น ท่านรายงานว่าการปฏิรูปการศึกษา เรามีนักเรียนที่ได้รับประโยชน์และมีคุณภาพสูงขึ้นแล้ว 10,000 คนในจังหวัดกระบี่ ในจังหวัดสกลนคร ในจังหวัดจันทบุรีเป็นต้นครับท่านประธานครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นรายงานที่มีคุณค่ามากทำไมมีคุณค่าครับ เพราะแสดงว่าโรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ สอนหนังสือเป็นแล้วครับท่านประธาน ทำให้นักเรียนมีความรู้จริงทำให้นักเรียนคิดได้จริง ทำให้นักเรียนสามารถจะวิเคราะห์ปัญหาได้จริงและมีความอยากรู้อยากเห็นจริง อันนี้สิครับเป็นผลสำเร็จของการศึกษา ถึงแม้จะเกิดขึ้น 10,000 คนไม่เป็นไรครับแต่เรามั่นใจแล้วว่ากระทรวงศึกษาธิการทำเป็นแล้วครับเรื่องปฏิรูปการศึกษาให้เวลากับท่านให้งบประมาณกับท่านให้คนกับท่านท่านจะเพิ่มจากหมื่นคนเป็นแสนคนเป็นล้านคนครับท่านประธานครับ ไม่ใช่พยายามทำทั้งล้านคน อย่างที่พยายามทำอยู่วันนี้แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับท่านประธาน นี่คือปัญหาจริงๆนะครับของการปฏิรูปประเทศครับ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับด้วยความเคารพจริงๆ ผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานว่าการปฏิรูปยาก และผมเห็นใจคนทำทุกคน และผมรู้ว่าท่านแก้ไม่ได้หมดหรอกครับ แต่ผมคิดว่าท่านต้องสู้นะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วประเทศของเราเปลี่ยนไม่ได้ และวันนี้ไม่ต้องพูดนะครับว่าคุณภาพของคนของเราตกไปแค่ไหน และเกิดปัญหาในบ้านเมืองของเรามากมายและที่สำคัญก็คือ การไม่มีคุณภาพทางการศึกษานี้มันนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศคือความยากจนครับท่านประธานครับ ถ้าคนไทยของเรามีความรู้และฉลาดเขาไม่จนหรอกครับ แต่วันนี้ เขาพลาดโอกาสอันนั้นไปและเราก็มีความหวังว่าแผนการปฏิรูปประเทศครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นผมนี่หวังเต็มร้อยเลยนะครับ และก็ไม่เคยคิดเลยว่ามีอคติอยากให้ท่านสำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ
ก็สรุปได้แล้วนะครับ
ผมเสนอท่านรัฐมนตรีเป็นประเด็นสุดท้ายครับ เสนอท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอาจารย์วิษณุเป็นประเด็นสุดท้าย ท่านครับกรุณามอบรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับ มากำกับเรื่องนี้เป็นด้านๆไปเลย เช่นรัฐมนตรี ศึกษาธิการ ท่านมีหลายคนนะครับมอบคนหนึ่งเลยแล้วบอกว่าท่านรับผิดชอบเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ถ้าคุณภาพนักเรียนไม่ดีขึ้นท่านรัฐมนตรีรับผิดชอบครับ ท่านมอบไปเลยรัฐมนตรีช่วยเกษตรหนึ่งคนครับรับผิดชอบเรื่องแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรครับถ้าปฏิรูปไม่สำเร็จท่านรัฐมนตรีรับผิดชอบครับ ผมว่าเราเดิมพันกันแบบนั้น แล้วก็ทำด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจอย่างเป็นระบบจริงๆผมว่าการปฏิรูปประเทศของเรา ก็จะเป็นเรื่องจริงและประสบความสำเร็จครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ